ถ้าเราชอบเที่ยวเราจะหารายได้จากโลกออนไลน์อย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube พี่น้องคนไหนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ มีช่องทางหารายได้ออนไลน์อย่างไร เดี๋ยวมาดูกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดของผมมาจากความรู้และประสบการณ์นะครับ พี่น้องท่านไหนเนี่ยเห็นต่างอย่างไร เราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ อาจจะพิมพ์ในคอมเมนต์หรือจะมาทักพูดคุยกันในกล่อง inbox ต่างๆ ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่ยกมาในคลิปนี้นะครับผมก็เอามาเพื่อเป็นการศึกษาเท่านั้นนะครับผมนะโอเคมาดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นเลยครับ ผมจะบอกให้ฟังถึงจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของแนวท่องเที่ยวนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง จุดแข็งของช่องแนวท่องเที่ยวก็คือว่ามันจะมีกลุ่มคนดูมากนั่นเองครับ เพราะว่าพี่น้องเนี่ยแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือชอบเที่ยวใช่ไหมครับ ขนาดผมเนี่ยเป็นคน introvert ก็คือชอบเก็บตัวอยู่บ้าน ก็ยังชอบเที่ยวเลยนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนดูมันเยอะมากๆเลยครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ คือเวลาที่เราเที่ยวเนี่ยมันก็จะถ่ายวิดีโอยากจริงไหมครับ เพราะว่าถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยเราอยากจะได้มุมสวยๆ จะไปตั้งกล้องไว้ แล้วก็เดินผ่านกล้องให้มันเท่ๆ เราก็กลัวกล้องหายจริงไหมครับผมนะหรือถ้าไม่ตั้งกล้องไว้จะเดินไปถือไปถ่ายไป มันก็ไม่ได้มุมสวยตามที่ต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่สองครับ แนวท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะต้องลงทุนสูงนะครับ ไหนจะค่าน้ำมัน ค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่ากินเอ่ย ส่งผลให้เนี่ยลงทุนสูงแล้วเราก็อาจจะออกคลิปได้ไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายครับ ข้อที่สามก็คือคู่แข่งมันก็เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็แต่ละท่านเนี่ยโอ้โหมีคนติดตามเยอะมากๆเลยครับ การที่เราจะเอาชนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม อันนี้พี่น้องก็ลองเอาไปชั่งน้ำหนักดูนะ ระหว่างข้อดีกับข้อเสียเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยพี่น้องท่านไหนชอบเที่ยวอยากจะทำหรือเปล่าลองไปคิดดูนะครับ ต่อมาผมจะพูดถึงเรื่องช่องทางหารายได้กันเลยดีกว่านะครับ มีทั้งหมด สี่ ช่องทางนะครับ โดยผมก็จะพูดถึงความยากง่ายแล้วก็รายละเอียดแล้วก็เคล็ดลับในแต่ละช่องทางนะครับอ่าอันแรกเนี่ยก็คือขายสินค้าหรือบริการผมให้ ห้า ดาวเลยนะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะมีรายได้จากช่องทางนี้มากที่สุดเลย ต่อมาก็คือรายได้จากสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ให้ สาม ดาวเลยก็มีโอกาสมากเช่นเดียวกัน อันดับที่ สาม เป็น Affiliate ตัวแทนขาย อันนี้ผมให้ สี่ ดาวเลยนะ มีโอกาสมากกว่าสปอนเซอร์อีก แล้วก็สุดท้ายครับเป็นค่าโฆษณาจากในวิดีโอ อันนี้ผมให้ สอง ดาวนะครับ ก็เพราะว่ากฎเกณฑ์ต่างๆของ YouTube เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ไปดูแต่ละช่องทางกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือในส่วนของขายสินค้าหรือบริการครับ ผมขอยกตัวอย่างจากช่อง YouTube นะครับ ที่ชื่อว่า Sneak Out นะครับ หนีเที่ยว ซึ่งเขาก็มีแฟนเพจด้วยนะ ลองเข้าไปดูแฟนเพจนะครับ เขาก็มีบริการในการที่จะโปรโมทนะครับ อาจจะเป็นโรงแรมที่พักต่างๆ นานา เช่น ในโพสต์นี้เนี่ยก็จะมีการโปรโมทสยามบีชรีสอร์ทเกาะกูดด้วยนะครับ บริการโปรโมทผ่านช่องทางตัวเองนะครับผม อันนี้ก็จะทำให้เรามีรายได้กลับมาจากการโปรโมทครับ เพียงแค่เราเนี่ยเอารูปภาพ เอาข้อมูลของคนที่จะจ้างเราโปรโมท เอามาโพสต์ลงไป อาจจะเป็นในแฟนเพจ อาจจะเป็นแถบชุมชนนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของในคลิปวิดีโอก็ได้ เราก็จะมีรายได้กลับมาแล้วนะครับผม อ่า นะ แล้วก็เคล็ดลับความสำเร็จของแนวนี้นะครับ ข้อแรกก็คือให้เราเนี่ย เวลาทำคลิปแล้วนะครับ เอาไปลงหลายๆช่องทางนะครับ เพื่อสร้างฐานแฟนคลับของเรา นี่คือข้อดีของโลกออนไลน์นะครับ เราทำแค่ครั้งเดียว ทำคลิปครั้งเดียว เราจะไปลงใน YouTube ลง TikTok ลง Facebook Reels ลงแฟนเพจอะไรได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องอย่าลืมเอาไปลงหลายๆที่นะ เราจะได้มีช่องทางเอาไว้หลายๆช่องทาง ทำให้เรามีอำนาจการต่อรองสูง เวลาที่ใครจะมาจ้างเราโปรโมทอะไรแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะคิดค่าบริการที่แพงขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเรามีคนติดตามแต่ละช่องทางเนี่ยมันเยอะนะครับ เวลาเอามารวมกันนะ อันนี้พี่น้องก็ลุยเลยนะครับ คลิปมีคลิปเดียวใช้ให้เป็นประโยชน์นะ ต่อมาครับก็คือรายได้แปรผันตามจำนวนคนติดตามนะครับ อันนี้หมายความว่าถ้าแต่ละช่องทางของเราเช่นใน YouTube มี หนึ่งแสน คน ใน Facebook มีอีก ห้าหมื่น ใน อ่า TikTok มีอีก เจ็ดหมื่น เวลาที่เขามาจ้างเราโปรโมทแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเสนอเป็นแพ็กเกจเดียวเลยก็คืออ่ารวมเป็นเจ็ดอะไรนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าหมื่น รวมไปเป็นก้อนเดียวเลย เราก็จะมีโอกาสเรียกราคาได้สูงขึ้นนะครับ ต่อมา ให้เราเนี่ยถ้าเราอยากจะมีรายได้จากตรงนี้เยอะนะครับ ก็พยายามหาสินค้าหรือบริการที่สอดคล้องกับการท่องเที่ยวครับ มีอะไรบ้างครับ เช่น เรื่องของที่พักโรงแรมใช่ไหม เรื่องของรถ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของของกิน เรื่องของกล้อง เรื่องของเลนส์เรื่องของอะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวดองหนองยุ่งกับแนวท่องเที่ยวมีเยอะมากๆเลยครับ ถ้าเราขายสินค้าแนวนี้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสจะขายได้เยอะ เพราะคนที่ไปเที่ยวเขาจะต้องใช้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือช่องทางแรกนะ ขายสินค้าหรือบริการครับ ต่อมาเป็นช่องทางที่สองก็คือสปอนเซอร์นั่นเองครับ ในคลิปของเรานะครับยกตัวอย่างนะครับ ขออนุญาตจากช่องอาสาพาไปหลงนะครับนะเขาก็ได้สปอนเซอร์จากรถ นิสสันนาวาน่าแบล็กนะครับผมเห็นไหมครับ มีการขับรถในคลิปด้วย แล้วก็มีการพูดโปรโมทในคลิป แล้วก็มีการอธิบายข้อความในคำอธิบายใต้วิดีโอด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสปอนเซอร์นั่นเองนะครับนะสปอนเซอร์ของเราอาจจะเป็นรถก็ได้ อาจจะเป็นที่พักโรงแรม โดยที่เราเนี่ยจะพูดในคลิป เอามาเอาโลโก้ของสินค้ามาวางไว้ในคลิปก็ได้ อันนี้แล้วแต่ตกลงนะครับว่าเราจะโปรโมทตรงไหนอย่างไรครับผม นี่ก็คืออีกช่องทางหนึ่งนั่นเองที่มีรายได้ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เคล็ดลับความสำเร็จนะครับของช่องทางนี้ก็คือจะคล้ายๆกันเลยนะ คือถ้าช่อง YouTube ของเราเนี่ยหรือแพลตฟอร์มอื่นมีคนติดตามเยอะเมื่อไหร่ เราก็มีโอกาสที่จะเรียกค่าสปอนเซอร์ได้สูงขึ้นตามจำนวนคนติดตามนะครับนะแล้วก็อันนี้ต้องระวังดีๆนะครับ ก็คือคนที่จะมาจ้างเราโปรโมทเนี่ยเขาจะดู character หรือจะดูลักษณะการถ่ายทอดของคลิปของเราว่าตรงกับสินค้าของเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสไตล์การทำคลิปของเราเนี่ยจะต้องชัดเจนครับ เช่นสมมุติว่าสไตล์ทำคลิปของช่องของผมเนี่ยเป็นแนวสนุกสนานเฮฮานะครับก็จะได้สินค้าประเภทจับกลุ่มวัยรุ่นเฮฮาแต่ถ้าวันนี้ผมทำคลิปเฮฮาพรุ่งนี้ผมทำคลิปขรึมๆวันมะรืนผมทำคลิปเศร้าๆอะไรแบบเนี้ยทำให้ character หรือตัวตนของเราไม่ชัดเจน โอกาสที่เราจะได้สปอนเซอร์มันก็จะยากมากขึ้นนะครับนะแล้วก็ถ้าเราเนี่ยทำคลิปโดยที่ไม่เห็นหน้าเราแบบนี้ โอกาสที่ได้จะโอกาสที่จะได้สปอนเซอร์มันก็จะยากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องพูดหน้ากล้องด้วยนะครับพี่น้อง ต่อมาครับเป็นรายได้จากช่องทางที่สามนะครับก็คือ Affiliate ขายสินค้าครับ ก็คือเราเป็นตัวแทนขายสินค้า โดยที่ไม่ต้องมีสินค้าด้วยตัวเองนะครับ เพียงแค่เราเอาลิงก์เนี่ยที่เราสมัครเว็บจาก Affiliate เช่นจาก Lazada Shopee หรือถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยก็เป็นเว็บของ Amazon นะครับ ถ้าคนดูเนี่ยได้คลิกลิงก์ตรงนี้ แล้ววิ่งไปที่เว็บนี้นะครับ แล้วคลิกซื้อเมื่อไหร่ เจ้าของคลิปก็จะได้เงินนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ฮิตเท่าเมืองนอกนะ เมืองนอกส่วนใหญ่เขาจะทำ Affiliate หรือตัวแทนขายสินค้ากันเยอะเลย แต่ว่าเราก็ทำได้เป็นอีกช่องทางนึงที่น่าสนใจนะครับนะสมมุติว่ากล้องเนี่ยตัวนึงเนี่ยประมาณสัก สามร้อย เหรียญละกันสมมุตินะ อ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่านายหน้าหรือค่า Affiliate นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย เหรียญนะครับคิดดูสิเราทำคลิปทีเดียวคนสามารถคลิกซื้อคลิกซื้อได้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าการซื้อแต่ละครั้งเราจะได้น้อยแต่ถ้ามีปริมาณมากๆมันก็เยอะเหมือนกันนะอ่าแล้วก็เคล็ดลับความสำเร็จนะครับก็คือเราเนี่ยอาจจะต้องพูดโปรโมทในคลิปนะครับเช่นในคลิปของผมนะครับ มีการใช้กล้องรุ่นนี้รุ่นนั้นนะครับเห็นไหมถ่ายแล้วสวยมากถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถไปดูลิงก์ด้านล่างได้เลยถ้าพูดโปรโมทแล้วเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้คนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วก็ซื้อสินค้าของเราก็มีโอกาสนะครับผม นะแล้วก็รายได้นะครับจะแปรผันตามจำนวนยอดวิวนะก็คือว่าถ้ามีคนดูเยอะแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคลิกลิงก์ซื้อเยอะนั่นเองนะครับผมนะถ้าคนดูเยอะนะครับถ้าเยอะเสร็จปุ๊บโอกาสที่เขาจะคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วไปซื้อมันก็จะเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นแนวนี้ก็น่าสนใจนะไม่ต้องมีสต็อกสินค้าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องจัดส่งไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ไปสมัครสมาชิกเว็บไซต์แบบ Affiliate นะครับแล้วก็เอาลิงก์มาวาง เมื่อไหร่คนคลิกแล้วซื้อเราก็ได้เงินนะครับผมต่อมาเป็นช่องทางสุดท้ายครับก็คือเป็นช่องทางที่พี่น้องหลายคนเนี่ย คิดแต่ว่าอยากจะได้จากช่องทางนี้ก็คือรายได้จากค่าโฆษณาในวิดีโอนั่นเองนะครับนะอันนี้ผมไปคลิกลิงก์นะครับท่องเที่ยวของเมืองนอกก็จะมีโฆษณาเห็นไหม วิตามินซีอะไรเนี่ยของประเทศไทยขึ้นมาด้วยนะครับผมนะซึ่งเคล็ดลับความสำเร็จเนี่ยผมแนะนำว่า พี่น้องท่านไหนอยากจะได้ค่าโฆษณาวิดีโอนะครับผมให้เราเน้นทำ YouTube Short เลยเพราะว่าคนติดตามจะขึ้นไวนะครับช่วงนี้เนี่ย YouTube Short หรือคลิปสั้นแนวตั้งไม่เกินหนึ่งนาทีเนี่ย คนติดตามเพิ่มไวมากๆนะครับนะหลักการของเราก็คือให้พี่น้องเนี่ยทำการ ตัดไฮไลท์เด็ดๆที่อยู่ในคลิปที่เราท่องเที่ยวนั่นแหละนะครับตัดมาเป็นช่วงๆอาจจะสิบห้าวินาทีเอ่ยไม่เกินหนึ่งนาทีตัดมาแล้วก็มาซอยย่อยปรับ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 แล้วก็เอาไปลงเป็นคลิป Short นะครับผมนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสที่จะได้คนติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็พี่น้องไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะเป็นคลิปซ้ำกับคลิปต้นฉบับหรือเปล่าเพราะเวลาตัดต่อเนี่ยเราก็มีการอาจจะมีการใส่เสียงเพลงนะครับอาจจะมีการใส่ตัวหนังสือลงไปมันก็จะเกิดความแตกต่างอยู่แล้วแบบนี้ไม่เกิดปัญหาเรื่องคลิปซ้ำแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็คือช่องทางที่สี่นั่นเองนะครับพี่น้องชอบช่องทางไหนอย่างไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ในที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอด้านล่างนะครับผมหรือถ้าพี่น้องเนี่ยมีช่องทางหารายได้จากคนชอบเที่ยวแนวเที่ยวที่มากกว่าสี่ช่องทางนี้ก็สามารถที่จะกระซิบบอกผมด้านล่างได้นะครับผมก็จะเอาข้อมูลของท่านนั่นแหละไปเล่าให้พี่น้องท่านอื่นฟังต่อจะได้ถือว่าเป็นธรรมทานเผยแพร่ความรู้ซึ่งกันและกันเราจะได้มีรายได้ไปด้วยกันนั่นเองนะครับผมสุดท้ายครับนอกจากที่เราจะรู้หลักการแนวทางต่างๆแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือ วิริเยนะทุกขมะเจตินะครับคนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนะครับนะเรามีความรู้แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำก็ไม่มีประโยชน์ครับไม่มีรายได้เข้ามาแน่นอนครับนะหรือว่าเรามัวแต่นั่งคิดนั่งฝันแต่ไม่ทำอะไรเลยนะครับจะรวยได้มีอย่างเดียวคือพ่อแม่ต้องรวยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยหมดสิทธิ์แน่นอนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับสู้ไปด้วยกันลุยไปด้วยกันนะครับในคลิปอื่นๆผมก็จะพูดแนวต่อไปนะเช่นชอบวาดรูปชอบทำอาหารชอบเตะตะกร้อชอบนู่นชอบนี่จะมีรายได้จากโลกออนไลน์อย่างไรเดี๋ยวติดตามชมซีรีส์นี้แบบยาวๆได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับลงมือเฮ็ด